โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับผมนะก็คือผมจะมาแนะนำตัวเองให้ฟังนะครับผมนะว่าผมเป็นใครมาจากไหนนั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้สำหรับผู้ติดตามใหม่เลยนะครับผมนะซึ่งผู้ติดตามเก่าก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับผมนะทบทวนว่าผมเป็นใครนั่นเองนะซึ่งผมชื่อทวีวัฒน์คณะทรงนะครับชื่อเล่นชื่อกันนะครับผมเกิดวันที่ 12 กรกฎาคมครับผมเริ่มทำช่องเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ครับผมปี 2021 ช่องนี้ชื่อว่า MiNETInGCHz นะครับผมนะแต่ผมจะอ่านเป็น Mighty Channel นั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็มีแก๊งเหมือนกันนะชื่อว่าซาซ่านั่นเองนะครับผมนะก็มีอยู่3คนด้วยกันนะก็คือผมมีก้าวและมาร์คนั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็เริ่มเล่นเกมกับคุณก้าวนะครับผมนะเกมแรกที่เล่นด้วยกันคือ Minecraft นั่นเองนะครับหลังจากนั้นผมก็เชิญมาร์คเข้ามานะครับผมนะมันอยู่ในแก๊งแล้วก็มาเล่นเกมด้วยกันนะครับผมตอนนั้นมาร์คเพิ่งหัดเล่น Minecraft ด้วยแหละจะบอกให้
ไอ้มาร์คไม่ช่วยกูตัดไม้เลย
เพิ่งเคยเล่นกัน
จนกระทั่งก่อตั้งแก๊งขึ้นมานะครับก็คือซาซ่านั่นเองนะครับผมนะก็ซึ่งแก๊งเราก็มีช่องด้วยนะครับผมนะชื่อว่าซาซ่าแก๊งนะสามารถไปติดตามกันได้โอเคมากลับมาที่ตัวผมต่องานอดิเรกที่ผมชอบก็คือการตัดต่อนั่นเองนะครับผมนะผมชอบสีน้ำเงินและดำนะครับผมสีที่ไม่ชอบคือสีเหลืองอาหารที่ชอบคืออาหารทะเลนะครับผมนะหรือก็คือซีฟู้ดนั่นแหละส่วนอาหารที่ไม่ชอบก็คือเห็ดชนิดหนึ่งนะที่มันกินเข้าไปแล้วพอกินน้ำตามมันจะขมนะครับผมนะผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันคือเห็ดอะไรนะวิชาที่ชอบเรียนคือศิลปะและดนตรีนะครับผมนะวิชาที่ไม่ชอบก็คือวิทย์คณิตแล้วก็วิชาหลักต่างๆนะครับผมนะก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมนะขอให้ติดตามกันเป็นนานๆนะครับผมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะกดไลค์ด้วยฮะถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับยินดีที่ได้รู้จักครับผมขอบคุณครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมจุกรู โอเคผมกลับมาอีกรอบหนึ่งนึกขึ้นได้ตอนตัดคลิปนี่แหละมันเคยมีคนถามว่าทำไมเวลาปิดคลิปพี่ต้องพูดว่าจุกรูครับ เพราะว่ามันไม่มีใครใช้มันไม่เหมือนคนอื่นไงนะครับผมใช้คำว่าบ๊ายบายครับผมหรือว่า see you again อะไรเงี้ยมันก็จะซ้ำกับคนอื่นเขาไงถูกไหมผมเลยใช้เป็นจุกรูเลยแล้วกันนะครับผมนะมันไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่นะครับผมนะมันจะได้ไม่ซ้ำกับคนอื่นโอเคนะแค่นี้ฮะจบคลิปจริงๆแล้วบ๊ายบายฮะ